โดยกะสบายดีสบายดีละสวัสด,ดีเด้เอพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุข,ขสุคนเนาะวันนี้แฉลมน้อยกออกมาทางดินใหม่น้องพัอมี่คือเก่าเลยพี่น้องเพราะว่ารียกมันบดทันแล้วพี่น้องเลยข้าวก,กับเสียงอาจสิไปบดตรงกันเนอร์เด้อพี่น้องเลยถักมันเป็นยังแฉลมก็มุ่งคือกันพี่น้องเลยแต่ซีมากันพากันร่ำห้วงวันนี้พี่น้องว่านี่เห็นมุ่งรางคาแล้วแล้วยังแตปง่ปูปูเป็นเลยแต่เมื่อนี้ก็เลยว่าสิพากันนั่น ร่มต้านางพว่าเสาที่พังไว้ที่ไว้มันกระเน่นเลยเนาะอันนี้แต่สิมากรดเล็กกันนี่แหละพี่น้องเล็กเทียนเผินเทปมานำกัดกับต้านางกับเสาค่ะเลยพี่น้องที่เจ้าคงยินเป็นเอาให้มาไว้อันใส่คือแบบใส่พี่น้องเอาหยุดหยุดอันต้านางกับเสาใส่กันนี่แหละพี่น้องเอาสีใส่ครีมหรือว่าใส่ยังก็ได้พี่น้าะนี่แล้วก็หักหรือว่าเอามือหักเอาก็ได้มันก็โบเด้น เนี่ยเคปกรไดถึี่ออล้วทีหักให้ไปที่หักลงมาตรงโค้งแบบนี้ใส่ลายเทลคนตีนี่ไฟระบาเทลตรงโค้งลงมาไว้แบบนี้แต่ว่าต้องหักลงมาโค้งแบบนี้พี่น้องแต่ว่าต้องอันทุบลงอีก,กว่าให้ให้อันนี้มันจุ๊วจกันครับเนียนๆเลยซบใส่หูอ,อันนี้มันให้มันพอดีพี่น้องแเทมให้เลยได้นี่พี่น้องคุณแทมให้เป็นอสองหมัด มาส่งมามาก็ไอเทลมือนีิพนองมือน้โพโ่นไปเวียดีผู่เอาเลยเอาคนมานำไชเราดุ่มแล้วอืเอาให้แล้วบะเกงบางบให้เก่งวะว่บุแลอ่สดกับเา้าครับตานางไนนะไ่งเงีเอาคอยว่าแต่คนไม่ได้ว,วิทยบอกบอกฮากระเปิดตานี้แหละ้ เป็นว่าจังซีพี่น้องเลยค่ะเวลาน่าเราจะไปซบ,บเขาในหูเซามันก็จะนั่งเลยนี่เอากองไว้นี้พักเอาก็ได้พี่น้องมันก็บวชเองกันได้ไอเทวสบายดีใช่ไหมเทว์บ๊วยมันบวชถือแข้งนั้นอืมเป็นบ่วงไว้ายจังซี่นี่ ูหสาวพุนจงไว้มูสาวพุนจงไว้กับใบใหญ่เป็นใดพี่น้องจะจุ่มตานน้น่ก็ได้เก็บไปไม่นม่ให้น้ป่าบัาไหไปมาแล้วโอเคนี่ต้องวัดเบอลละ จกออกมาให้พป่แจ้งเถอะน่ะชมของแม่ก็ยังบุทันแลเอาไงเออโดโดมันเป็นตัวไหนอืมก็เลยบอกป้าดูไงเที่ยวเห็ดเวียกเด้อเฮ็เบียกเด้อเบียกคนเด้อชอยแม่ไงชอยแม่แม่แหลมแม่แหลมพอนชอยแม่แหลมพอนเห็ดเวียกชอยไพ่เห็ดเบี้ยชอยไพ่ฮะ มาเทียวเดี๋ยวรียกซอยไพ่เกมาเทียวเรียกซอยแหลมพนแหลมพนมาเรียกซอพ่สัซอยพามิไปบ่าวพามิเบอหาทงยางใช่ไหมตัวนี่เราวะขบถบันแอ๊ด ทุบเล็กกระลแล้วพี่น้องเลยไปทุบเอาเบิร์ตดำนี่ๆๆๆๆยันแม่มาซื้อมันลายเล็กก,ะก,ะกระไรก็ได้เช่นก่อนกอมนี่แต่ทรงด้านแล้วพี่น้องทั้งหน้าทั้งข้างตรงนั้นอีเพิ่นให้มันลายมัดย้อนเพิ่นคือว่ามันห้อวงเบิร์ตสี่ด้านนะเลยว่าขีดเอาแต่ตเอาแต่ตแบบนี้เาียวกัน เที่ยวจับรกระดิงเลพื่อนบอเห็ดนั่นคือ,อ,อน้องเขาไม่ไห่ถ่ายคลิปอยู่เลยค่ะอย่าบังอย่าบางัาบางนล้วไหเก,ก็บก,ก็เก็บก็เก็บใส่ถุงนี่เก็บใส่ถุงไว้ไม่ใส่ถุงในเสื้อมาเก็บนี่ไปบังให้เลี้ยงไม่ถ่ายคลิปนี่ไปแรงงัวนนะบ่พอมีผมกไหมพอมีไปแรงงัวนอะไรเลย เราเามีเป็นลายงอนายงนแล้วบังอยู่กวนอยู่พี่น้องเอ้ยคนน่อยนี่มากรตุ้นบากระตุนเราบริเกบไปลินทั้งหดาบ่บริเกบไปลินบ่เบนีเ้ยวกับบงังลยเ,เลี้ยวเลยพี่น้องเว้ยมีแต่สีเทียมพากันไป นาะเล็กตะนางออกไปนอกคนละพี่น้องโดยพี่น้องวันนี้ก็พากันมาเกี่ยมนิ่งตะนางเลยพี่น้องเลยพากันขุดลงขุดน้นเปนล่องไปน้ำเลวเสาวพวกใอยางห้ตีนตะนางมันมันสูงขึ้นพี่น้องของขา้ามันสูงโพดเลยงัวดุดหมามกระดุดเขาข้ามันสูงพี่น้องอันนี้เขาเห็ดล่องไว้แล้วกั เอาลงลุ่มในดินทมทางเถื่อมีเศษปูนเศษอย่างก็มถกาถกใส่อดองพมีพันพุดอยู่กับเบาเก่งเบาวันเบาเบาวันพันก็มาสวยขนเข้าไปห่มทางน้ำผมท้งนั่นหมดค่สบายดีสบายดีโอ๊ยป้าตู่กำลังใจแหลมน้อยเด้พี่น้องเด้อกำลังใจนี่ได้พี่น้องเด้อสบายดีเด้เบาเก่งเด้อดูสบายดีเด้อก้องขยิชัดไม่ได้พ <c oughs> ี่น้องเซตเลมน้อยนั่นเลี้ยมน้อย มือจับอะไรคือว่าตีน่อยหนึ่งกระชั้นนี่เลยตีเลยหืมทุลย์จำนะสามสิบทุลย์จับก็สามสิบโอ้โมเมนได้ด <c oughs> ขุดลองไว้นี่พี่น้องข้าเจ้าบริขุดลองในทางของข้าเจ้าน่ะมันสูงมาถ่อม้วนเห็นหย่าแล้วคือมันอยากเข้าไปกินเห็นหูกวง,งนั้นนี่มันดุดข่าวพึ่งเขา งกระตุกแล้วเลยถ้ะกันมาแอนตะนางนี่ตะนางไปพี่น้องงัวลายพดมันสิเขามาเหยียบอันแท่งน้ำมันงสิเพ่อบนน้ำประดานี่บนเทปูนไว้มันเขามากินน้ำพี่น้องมันอยากน้ำความมันบบมีน้ำกินเลยมันเห็นบนใดมีบนน้ำหลงน้ำมันอยากเข้าเขามาเหยียบมันสิเตก ได้กับมันบริมีก้อนแบตมันกับได้เลยยังฮักมันฮักอะไรอะไแ้แล้วมันเลยได้ช่างกลกับบริยูปิดหลงลุ่มบุาตัวสบายดีเด้อโดยสบายดีเป็นมาเห็ดเวียกซอยพี่น้องวันนี้นอยวไปทาศีนไปทาสีเ่นิมาซอยโดย อัวพุดลงทางตะนางเอามาขักแเ้าเนาะบาพมีนี่ของบะพมีขักกวรหมูนะฮะจะพอคุ้มนี่บะพมีขักกวาหมูจิกขักขนาดทั้งพื้นมาก็ได้ข้าวนาเพีทางนั้น มันเห็นหนี่งามเลยมันด sure> right ูเข่าแต่ในงวนใช่ไงโอ้ยกล้องคอยผูเห็นผู้ไก่เตถูอย่างวับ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 อยู่ทางหน้าผู้อาทองฟูนฟูนฟูนสิไปทางไดเนาะน้ำลูกเคยบ่ลูกเคยเป็นยางมาพี่ืม ดองคนนี้มาใส่ฮอทกุบฮอทหมวกเนาะน้องชายคนนี้เนาะคนแบบนั่นพี่น้องเลยสู้แดดสู้ฝนเท่านี่นะโซ่ทิมบ่แล้วบ่ได้โซทิมได้ปกาต้อถือพาฮะเหรอไปท่าสีแล้วบ่โดยโดยโอเคท่าสีแล้วก่อนจะมาซอดได้ดอก ขึ้นมาค่อยเบิ่งพี่น้องเพิ่นเห็นเห็ดเปียกเกพิ่นกาม่าเลยพี่น้องเลยปลาตัวจิเพิ่นมาอย่างเนาะน,นี้ย่างผู้ย่างเนี่ยผู้ขี่รถเนาะนี่เนาะน้ะนองลินบ่คิดว่ามันไพรใช่ดอกน้นองลินก็ขับรถได้เลยเนาะขับรถจกกักรได้เลยฮ่าฮ่ออาฮ่าเฮืยด้วยมาเลยเทียว ไายนอ้ออันน,ออออนี้เนาะผู <c oughs> ้สาวเสือสีบัวนี่ผู้สาวเสือสีบัวในภายนอ้อสบายดีเด้ออ่าโตขคือได้มาคนพี่มึอนี่มาลิน,อน,อนเออมาลินแล้วในเห็ดตูบเนี่ยท่านแล้วเนี่ยวันท่านนี้อันปูพื้นมาเพืนไม่เท่าเพือนไม่ท่าเลยยางมาลินพี่เลยนนเอ้ยแล้วแม่กินน้ำฮะกินทำไมนม้ำกาแฟฮะ กินมกาแฟนมค่ะมาสบายดีละ่ะไาแล้วเข้ามานะเมย์บ้อนบ่ข้าวมานแมรินได้หลุดงามตัวน้องดินสบายดีด้วยละ่ะอือใหญ่เป็นชาวเลยพี่น้องเลยเฮ้ยเปล่าเก่งเพิ่นลืมหมัดไว้สิไปจับซอยเพิ่นก่อน ทางน้องไผ่เพิ่นบ่สบายพี่น้องเพิ่นเจ็บท้องเจ็บท้องอันผู้หญ,ญิงอะไรพี่น้องเพิ่นสิเป็นตลอดทันยามอันนี้ล่ะเจ็บจนว่านอนคดอยู่แหละพี่น้อง พี่น้องบงเในนี่พี่น้องขันบรเห็ดหัวเห็ดห้าวหลายที่จะงหัวเ็หัวนี่หัวให้มันแล้วมือนี่หัวมันทำมเบ ตัวพี่น้องผู้งามขนาดบานนี้เพียงกันเลยกับหัวเสาพอดีเพียงจุดจะถ่ายด้วค่ะักปั้นยังพี่น้องเลยเล่นน้อยกันเป็นหนึ่งช่วยกันเลยวันนี้ชิมาตั้งกล้งองถ่ายพมีพี่น้องเบิ่งก่อนมาถ่ายกระเด็แต่เทศสิถ่ายได้อยู่บ่อน,นี่มาเป็นแล้วนี่อ่นโบกล้องพนมันเ้งออกเฟดน้อยหนึ่งกระตัดโซดหลวงพมีเพิ่นกับคุดเปลง ลงมาลงอีกพน้องามเลยได้พี่น้อง,งเ,เอ,งอ้เพียงจุดเลยว่าเสียวกระสอบมุงบนตั้งกล้องพี่น้องโหอะไผัดหมวกเจ้าว้ใช้หมวกลายจ้ะนะนว้าวชิมีผักลักไปฝ่นบอกออกมาก็งามเลยพี่น้องเอ้เพียงจุดเลยประกวดได้ที่หนึ่งแถวนี้นะของข้าเจ้าวันตีดอกพี่น้องเราข้าเจ้าใส่ตามกว่ากับกับบเพียงหัวเสาของข้าเจ้า มันพอดีเน่พอดีบอกเก่งพลาใช่พอดีเลยขุดขุดขุดให้มันงามงามตัวเองี่น้อกเลยนี่นั่เลยแดดก็อดเอ้าอหลงามของตัวเองนี่นมกัยัล่เป็นกังใจกั่อเอเป็นพระเอกในหัวใจเธอทอ้า เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น <มา S 1> ้องเด้อเป็น,นพุดตรงเลยพี่น้องเออเห็นเป็นร่องมาพว่าทั้งกองข้าเจ้าพอเาเห็นเลยเนาะพี่น้องมันอันนั้นในเห็ดมันสูงเลยงัวมันดูดเข่าฮักเบิดรัวพื้นแถวนะปลูกเนี้ยก็บ่ยั่างเลยมันงัวดูดเข่าอ,อันนี้กะทาข้าเห็ดนั่นเห็ดน,นี่มีเศษปูนเศษยางกะมาคอยที่ใช่งามกับงามของตัวเองเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ นงามๆรูปนล้วหัวนี่คุ้มนี่ฮะพี่น้องครูเงาอลาร์ดแบบนนี้ถ่ายคลิปไว้เพระ่ารมีกุศลตรงทีนี่ก็ได้าแต่ว่าจนเมื่อยตัวเองก็ไป็นตกนะจนเมื่อยชาวบุญเอิ้นคินข้าวอุชาวบอกลาว่าเลยโชดเชยประเทศกล้องคันไม่ได้ไ่ได้เปิด lông nó nát đấy binh nhanh nhau bình nó nhuần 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 ยาวล้มลมรูเทอพอดีบอก เด็ดเทียงฟ้าเด็ดเท่เด็ดว่าบัลโหลน้องมีคนมาซอยเนาะพี่น้องใคมาซอยยมาซอยถ้ามันเาไม่ใช่อเอาลูกนอนในป่า สิบอ๋อคุณร่าว่าให้เบิ่งกันนะให้ให้เบิ่งยังเป็ดวิ่งสิบอ๋อข <c oughs> อไฟ่สิบแคให้เ <c oughs> รียกกันกินหมดไพ่สิบมาซอยสิบอ๋อ <c oughs> เอยู่หอกอันอันใส่พีให้ยูชิมไปให้สมบูรบนมากอัพเอาไปอยู่รมันเดเดอะไราเอามัชือไว้พนกะพุ่งไนอาจญเาเไ้ปเด้อางพัดเนาะวันนี้เนาะ กินยำอะไรก็ได้นะมีข้าวพัดอยู่ในหม้ออยู่ข้าวพัดกะเพรนมซองทุกผู้บอกกินหลายเด็ดโอ้ตัวพี่น้องเลยเด็ดขนาดพี่น้องเลยบอกคอยยังนะคอยกำลังใจกับอกกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อให้มาพามีในเด้อให้ชาเลมหน่อยให้น้องรตีในเด้อเด็ดกระสูดโซนคือเก่าเห็ดหั่วครับมงามๆเหมือนนี้เพราะว่างัวพี่น้องเลยงัวหลายลายคนปล่อยมามาเหยียบ เท่งน้ามเยียบเครื่องแถวไน่เลยเอีเ่ยมทำแล้วซาพวก,ห,วกหัวกะหิดไวแต่หึงเลยรักมันกับมันกน็น,นะนี่เลยเนาะเลยสี้ากันเอีมมือนี้ให้มันแล้วลพี่น้องทางน้องไพ่เพิ่นบ่สบายเด้อพี่น้องมือน,นี้กะบ่ได้เห็นเพิ่นในคลิปบันใดเพิ่นเจ็บท้องพี่น้องเลยอยู่ทางตุบเพื่อจะหน่อยก็พากันไปหาหมอได้พังเบิ่งนี่หาเบิ่งเพิ่นก่อนไขรอยู่บ่สำหรับคลิปนี้จะรำลอยกับสิคอจบคลิปนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบุญขอบคุณลายๆทีม่มาให้กำลังใจ mm. ด้วยพี่น้องเด้อคอยพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเฮงๆงรวยๆพยพอมได้ครอบครัวพ้อมด้วยครอบครัวลูกหลานองถุกถูก,ถกานด้วยพี่น้องเด้อชาตินมดยกับโบมี่ยังห้พี่น,อน้อ,อมงมีแต่คำาวยพรเดือพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อพ่อมีผอพ่อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนและสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ